เชฟโอม วันนี้เนี่ย หาอะไรกินมันยึดแล้วทำกับข้าวกินกับครอบครัว เนี่ยไปเอาไปได้หน้ากากหมูมานะ ย่างหน้ากากหมูตำน้ำพริกหนุ่มกิน นะ ย่างเรื่อยๆเนี่ยเรื่อง ย่างให้กรอบ หนังหมูกรอบแห้งนะ กับบรรยากาศบ้านสวน นะวันนี้มาบ้านสวนนะครับมาทำกับข้าวกินอยู่บ้านสวนนี่ นะ เนี่ย ย่างหอมเลยตอนย่างเนี่ยกำลังหอมเลย หอมฟุ้งหมด นี่ ไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆกำลังเดือดเลยเนี่ยเหนื่อยก้าวพอดี นะครับ วันนี้เลิกการคืนวัน นะครับมาทำกับข้าวกินกับครอบครัว เนี่ย กำลังเรื่องที่ได้ทีแล้ว ชีวิตก็แบบนี้แหละครับบ้านนอกนะ ครับอยู่ง่ายกินง่ายมีอะไรก็กินนั่น นะครับ แล้วก็งูมาย่างเสร็จก็มาหั่น เป็นชิ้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 นเนี่ย โอ้ <laughs> เคียงผมก็เฮ้อนะแต่ว่าไม่ปื้มไหมอยู่บ้านสวน นะครับเรามาทำงานบ้านสวนวันนี้ นะครับมาดูแลสวนมานาน ทำกับข้าวกินกันบรรยากาศ นะการฝนตกๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกแต่ลมแรงมาก นะครับเนี่ยกับข้าวผมนะครับก็มีหน่อไม้มีเพกา นะครับเป้าไฟมีน้ำพริกนุ่ม นะครับ เนี่ย ซึ่งก็เนี่ยหัวหมูหน้ากากหมูที่ผมย่างไว้เดียวเนี่ย นะครับแล้วก็ถั่วลาย นะครับมีแค่นี้ก็อิ่มแล้ว นะครับอ่ะตักข้าวปลาไม่ต้องท่าผู้ใหญ่กำนัน ช่วม เพกากัน ลอย กากหมูกะกอมกรอบ นะ เดี๋ยวนะครับเนาะตัวเนาะพัก นะครับกินให้อิ่มพุงก็พอ นะไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องอะไรมากมาย นะ ชีวิตของเรา นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายสะดวกสบาย นะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วกินกับครอบครัวกับลูกกับเมีย นะครับ ได้เลย เฮ้ย มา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 พี่น้อง FC มากินข้าวกับผมมานะครับ กินนะตักน้ำพริกนุ่ม ราดกับหัวนอกกับ หน้ากากหมูเนี่ยนะตัวนอกปัก นะครับ อยู่กับธรรมชาติ นะครับ นะจากชีวิตให้มันเรียบง่าย นะครับหน่อไม้ก็ว่านเหลือเกิน ต้มไว้ใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้ก็ได้มากินแหละ นะครับ อ่ะ แค่นี้ก็นะพี่น้องเด้อ นะครับ ก็ให้อยู่ดีมีสุขมีกำลังบังชา นะครับทุกคน บายพูง